สวัสดีครับพี่น้องนะครับผม ตอนนี้เรามาดูอ่า ข้างล่างครับมีการบวงสรวง ครับว่าจะยังไง เพิ่นเริ่มจักโมงบ่ทันรู้ครับพี่น้อง แต่ตอนนี้เวลาแปดโมงกว่าแล้ว น่าจะ สิบโมงสิบเอ็ดโมงแล้วมั้งบวงสรวง หรือจั่งใด ไปไหนกัน
นะคะ
ไปไหน
ยังไม่ได้ไปไหนครับไปย้ายรถ
อ๋อ ครับ นี่พี่น้องครับ กำลังจะเริ่ม เตรียมความพร้อมครับ กุ้ง เลขเลขลาวออกแต่แปดสองเนาะ
จ้าขอบคุณมากๆนะจ้าออกอีกจ้าออกอีกเด้อจ้า
เดี๋ยวว่ามึงถืออีกเถอะ
จ้าออกเลยจ้าออกอีกออกยังร้อยงวดนี่
แปดสองสามเก้า
สามเก้าขึ้นเบิ้ง ซื้อสองสี่เก้าสองห้าเก้าสองหกเก้า
สามเก้าเลย
บอ แต่สามเก้าได้อยู่สองแปดแปดสองได้อยู่แต่บ่ได้แต่สองสามเก้าหนล่ะ
เออ เออ เอาซั่นก็พอซะเอาหยังหลายแท้ ครับพี่น้องครับ บรรยากาศยามเช้านะครับ ที่เดียว มันก็ทา แป้งทาครีมนั่นเงาะเอ้ยแป้งก็บ่สู้บักยาวก็บ่ได้เนาะ
เป็นหยัง
มาทาทาแป้งทาครีม
โอ้อันนี้ฟ้าวเนาะ
ฟ้าวไปไส
ไปเฮ็ดอิหยังซอยเพิ่น
ไปเฮ็ดอิหยังเขาสิได้เฮ็ดหยัง
จักแล้วเลื่อนไว้ตั้งแต่เช้าพุ่น
ไผเอิ้น
พูด
ไปขึ้นไปซั้น อันนั้นมันเป็นกรรมของมึง บรรยากาศสดๆนะครับที่โดมครับ โอ้เสียสิทธิ์ครับเสียใหญ่ ป้า ป้าสบายดีเนาะป้า <laughs> อย่าลืมเด้อไปกรุงเทพฮะ
ครับผมครับผม
เริ่มวันที่อันนั้นไปเสียภูมิก่อน
หาที่หามันดิ
วันที่หาเสาไปเลย หาเสาด้วยเนาะ
ที่หาเสาตัวนั้นครับผมทำด้วย เอาบทเกี่ยมเขาก็เปลี่ยนไม่เลยเลยท่าน
เขาที่แรกเขาลงแล้วก็เขามีงานจ่างด้วยลงแต่ว่าเขามีงานจ่าง
เออต้องให้บ่เมืองเอามาเมืองเอง
ที่แรกเขาลงหันถ้ามีคนจ่างเขาก็ไปวัดนั่นวัดนี่มันบ่ล่ะ
อืม
คือเอาแบบชั่วไปก่อน
ตามนาเป็นปัญหาขั้นอะไร
หาพาดครัวอะไรสิได้กินก๋วยเตี๋ยวแล้ว
โอ้
อ้าวสวัสดี หน่วยต้องสวัสดีอุ้ย
แกงจืดแกงจืด
โอ้โห น่ากินมากเลยอ่ะ คือเห็ดตอนใหญ่ถึงหมู
อ่าแล้วมันค่อยบ่เละ เฮ็ดตอนน้อยแล้วมันเละ
สดหอนๆเนาะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เอายามาใหายอยู่เด้อ
จ้าขอบคุณค่ะ
อยากได้ยางขึ้นไปเอาบ่ได้เอาลงมาใหายเด้
เออเฮ็ดหยังแล้วสิขึ้นไปดอก
โมเมนต์ โมเมนต์พี่น้องปานนั้นเด้
เออ
บ่ได้มี
เข้าใจ
ประโยชน์อีหยังได้ล่ะเฮ้ย เข้าใจเข้าใจ เอาสวัสดีน้องรัฐแฟนพี่ยิ้ม เอาว่าวน้ำแน่น้องรัฐแฟนพี่ยิ้ม
อันนั้นประเด็นหลังไม่เอาค่ะตัดออกไปเลยค่ะ
เอา อะไร
เออ
อุ้ย
ประเด็นหลังๆไม่เอาหรอกค่ะ
บอกแล้วมีความรักมันก็มีความทุกข์
เอ้ย
เอาอะไรไม่กี่เขาเปลี่ยน
อืม
ฮะ
แมน
เห็นว่า
สวัสดีน้องแต่จ้า
กินทุกมือทุกมือเนี่ย
ดีค่ะ ดีค่ะช่องคุณพ่อกานต์ชัย
เออ
เดี๋ยว OFFICIAL
มื่อนี้อันใจนั่นสิเขามาได้มันยายพรเขามาได้มันหยิบเก่า
มาแล้วบอกว่าคือหุงกาแฟเขาอยู่กำลังเหมือด
เออ ไปเข้าไปจังมือซิดซิดมือบ่ สนุกเดี๋ยวคือสิสนุกโทรศัพท์เนาะเวลาขับรถห้ามไล่สด
เอาเพราะได้
เออห้ามไล่สดเพื่อความปลอดภัย
เออ
อืมไปไล่อยู่งานพุ่น
ได้ครับได้ได้
เออ แต่ว่าคุยโทรศัพท์ให้คุยอยู่
อ๋อ
เออคุยกับ
ให้ใส่หูใส่เตี๋ย
คุยกับไผ
พูดกับเมียตอนนั้น
อยู่พุ่นอ่ะ
นี่มีละ
<laughs>
นี่พะโล้ไก่ แอนหมู
สุดยอดสุดยอด
โลไก่เป็น
พะโล้ไก่แอนหมู อาหารมื้อเช้าเชิญรับประทานได้ค่ะ ทุกคนอยากมาทานค่ะมื้อเช้าตื่นสวย
โอ้น่ากินว่ะ
เอาหลับลืมนะคะ มัวแต่จอดก้มอยู่กินตอนรู้อยู่เมื่อคืนนี้มาข้าว มัวขายจอกินข้าวเหรอ
โอ้ข้าวสวยข้าวเจ้าเลย คุณอ่ะ ข้าว กำลังแซ่บกำลังแซ่บ สุดยอดสุดยอดสุดยอด
โอ้ยวันนี้ลูกใจตั้งแต่ปีแล้วคุณพีช เจ็ดแปดปีแล้ว
ยายหนุ่ยครับ
มามาหมดแล้ว
ยายหนุ่ยขอเอากระเทียมมาให้เจ้านำ กระปุกหนึ่ง สองอย่างกับสี่ร้อย เอาหัวอย่าง
เก็บกับพี่สอง
พี่สองก็บอกว่าตอนนี้จะเอาตัวไม่รอดแล้ว
เที่ยวนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
อ้าวผมนะ
ได้ ถ่ายสองช่องแล้วเนี่ยแอดมิน
โอ้ เขาเรียกว่าจับปลาสองมือ
ไป
จริงๆมันเลยไม่
ไป
จะถ่ายคนละนี่กันนะคนละคนละกล้อง
ก็นั่นไงมันก็เลยไม่ บอกบอกไม่ถูกอ่ะ
มันไม่ได้มันต้องส่งงานให้คนรู้บ้าง
กินข้าวไปเนี่ย
ยังเขากำลังตำแจ่วทอดหมูอยู่ เขากำลังอบหมูทอดหมูอยู่แล้วก็ตำน้ำพริก จะกินนี่ป่ะแกงนี่ป่ะสดห่อน
พัดทอด
ฮะ
เดี๋ยวก็กินนี่แหละผมอ่ะ
บอก
เดี๋ยวถ้วยผมมีอยู่บนรถ เมื่อก่อนผมมาซ่อนไว้ที่นี่เลยครับ แต่ที่ซ่อนผมโดนทำลายไปแล้วครับ
ทำทำได้ทุกตา
ก็เลยต้อง เขาเอา ที่ซ่อนผมไปแล้ว
วันนี้ก็ถ่ายไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ บ้านมืองานมันเกิดมวนหลายแต่ว่าจับไปบ่ม่วนหรอกจะบ่กินเหล้ากินเบียร์ ปล่อย
เจ็ดกับว่าเป็นแล้วไอ้กินเยอะเยอะกันแล้ว
เออ ตอนเที่ยงแล้วนี่
ตอนเย็น
เอาเขาเขามีการซ้อมไหมนี่ซ้อมวันไหนนี่
ศูนย์เก้าเลยเด็กไปแล้วลอตเตอรี่ศูนย์เก้าอ่ะ
โอ๊ยได้บ่หลาย
ไปงั้นงั้นไปงั้นพระดำจังหวัดวะ งงไว้เจ้าไว้ นี่ว่าหันนี่ต่อไปการแช่ปะนะบอกขนาดบ้างว่ามันเปียหาที่ไปหมดสิ ทุกมันลอตเตอรี่ไหม
บ่
ไปถ่ายเจ้ามันเอาไปกับมี่ไปเลยนะไปกับมี่สี่สนอก
เขาเขาว่า เขาเอาจงไว้ข่อยติ
โอ้ยสนอกหกศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์เก้ายังละ
เออเอามาโลดคันมี
เอา ไปกับมี่สี่ยุ่งแต่ว่าว่านะ
อืม พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม